มาดูการ แก้ไขและการลบข้อมูลการให้บริการ หลังการตายนะครับสำหรับโปรแกรม JHCIS นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราต้องทำการ backup ข้อมูลก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้คงจะทำเป็นทุกคนนะครับ เลือก backup นะครับแล้วก็ backup ตามขั้นตอนจนเสร็จนะครับ พอเสร็จนะครับ เราก็ต้องมาทำการ ปรับปรุงสิทธิ์นะครับ หรือการตรวจสอบสิทธิ์แบบกลุ่มนะครับ เพื่อเราจะ รู้ว่ามีใครตายบ้างนะครับ เราเข้าโปรแกรม JHCIS นะครับ เข้าเลย user usr_db นะครับ ครับมาที่การปรับแต่งระบบนะครับ เลือก ระบบตรวจสอบสิทธิ์นะครับ จาก web service นะครับ ตรงนี้นะครับ username และ password เนี่ยเราจะมาจากไหนนะครับ username กับ password เนี่ย จะเอามาจากโปรแกรม UC Authent เนี่ยนะครับ รูปกุญแจเนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ให้ท่านเสียบ เครื่องอ่าน สมาร์ทการ์ดนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ ผู้ที่จะเอาบัตรประชาชนเสียบได้คือ คนนี้จะต้องมีสิทธิ์ ในการตรวจสอบสิทธิ์ของสปสช.นะครับ ถ้าไม่มีสิทธิ์ก็เสียบเข้าไปก็ไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ต้องมีสิทธิ์นะครับ พอเสียบบัตรเรียบร้อยนะครับ กดปุ่มครับ เครื่องโปรแกรมก็จะ run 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 มานะครับ มันจะมาถึงตรง ให้ใส่ PIN code 4หลักนี่นะครับ เราก็ใส่นะครับ ถ้าใส่ถูกต้องนะครับ มันก็จะมี password ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงด้านล่าง ท่านก็ Copy ไว้นะครับ Copy ไว้ เราปิดโปรแกรมไปนะครับ เราเปิด J ขึ้นมาใหม่นะครับ เปิด J ขึ้นมานะครับ ปรับแต่งระบบเหมือนเดิมนะครับ เลือกตรวจสอบสิทธิ์ หลังคลิกที่ปุ่มแก้ไขค่า config นะครับ ปุ๊บ username ก็คือเลข บัตรประชาชนนะครับ password ก็คือ ที่เรา copy มาจากโปรแกรม UC Authent เมื่อกี้นี่นะครับ <coughs> password จะใช้ได้ วันต่อวันแค่นั้นเองนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็บันทึกนะครับ ท่านวางเสร็จ กดบันทึก เสร็จก็เลือกทดสอบการเชื่อมโยงนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บแล้วมันผ่านนะครับ พอมันผ่าน ก็จะตอบโอเคประมาณนี้นะครับว่าสำเร็จ เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปครับคือการตรวจสอบสิทธิ์ ครับก็มาเลือก แถบต่อไปก็คือตรวจสอบสิทธิ์ ทั้งหมดนะครับ มีคนเขาบอกว่า ถ้าตรวจทั้งหมดมันจะช้านะครับให้ตรวจเป็น รายหมู่บ้านนะครับมันจะได้เร็ว นะครับเราก็เอาแบบที่เขาบอกนะครับ แล้วก็ มาติ๊กที่ รายหมู่บ้านนะครับทำจนครบ ทั้งหมดนะครับ ก็เริ่มหมู่บ้านแรกก่อนนะครับ ก็กดตรวจนะครับ พอเสร็จมันก็จะบอกว่าเสร็จนะครับเราก็ทำจนเสร็จทุกหมู่บ้านนะครับ พอขั้นตอนนี้นะครับเราตรวจจนเสร็จนะครับ ให้เรามาทำแท็บต่อไปครับก็คือตรวจสอบสถานะ003นี่นะครับคลิกไปปุ๊บ ก็จะมีนะครับ เราต้องสั่งให้ตายทุกคนนะครับที่มีชื่อในตรงนี้นะครับ คือถ้าเรามีข้อมูลเก่าอยู่แล้ว โปรแกรมก็จะไม่ไปแก้ไขหรือมันไปลบออกนะครับ มันจะทำเฉพาะคนที่ ไม่ได้สั่งไม่เคยสั่งให้ตายนะครับไม่ได้จำหน่ายออกนะครับ ถ้าไปคลิกตรงนี้มันไม่ออกนะครับเราต้องมาทำอยู่ข้างล่างเลยนะครับ สั่งให้ตายทั้งหมดนะครับสั่งนะครับคลิกไปปุ๊บ ตอบ ยืนยันนะครับ ยืนยัน เอาสองรอบไปเลยครับเพื่อความชัวร์ คือข้อมูลที่เรากดตรงนี้นะครับมันจะไม่มีสาเหตุการตายไม่มีวันที่ตายนะครับ ท่านต้อง ไปหาวันที่ตายกับสาเหตุการตายมาลงเพิ่มเติมนะครับ ในบุคคลที่มีชื่อเหล่านี้นะครับ แสดงว่าตายแล้วในฐานข้อมูลเรานะครับ